รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดรสนะ เป็นเดรสผ้าไหมอิตาลีนะคะ พี่เนื้อผ้าของเขานะจะลื่นค่ะ เนื้อผ้าเย็น เนื้อผ้าเบาใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้เนื้อผ้าไม่มีซับในและเนื้อผ้าไม่ยืดผ้าสวยและผ้าเย็นมากๆตัวนี้นะคะ งานเป็นคอวีค่ะพี่แล้วก็แขนใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยนะ งานเป็นของสาวอวบพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยทั้งหน้าและหลังค่ะพี่แล้วก็เป็นงานผ่าข้างแบบนี้นะคะ พี่ผ่าข้างสวยๆแบบนี้นะ ทั้งสองข้างนะ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะพี่ ตัวนี้นะ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้านะพี่ 50 นิ้วความยาวชุด 40 นิ้วค่ะพี่งานเป็นชุดเดรสนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย พี่เป็น feel ใส่สบายๆแล้วทรงสวยมากๆตัวนี้นะ จากปกติ 195 เรานะพี่ ให้พี่วันนี้พิเศษนะคะ พี่ให้พี่แค่ 175 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 175 พอ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะ ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าตัวนี้มันจะออกเป็นสีน้ำเงินนะ ลูกค้าเป็นสีฟ้าๆออกน้ำเงินนะเข้มๆแบบนี้นะคะ พี่เป็นสีแบบนี้นะ ตัวนี้ขอเรียกสี เป็นฟ้าก็ได้ลูกค้าเป็นฟ้าออกน้ำเงินนะคะ พี่ให้แค่ 175 เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ได้สีฟ้านะ และสีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้นะถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ 175 เท่านั้นนะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นเนี้ยเป็นชุดเดทพี่ลายสวยและผ้าดีมากๆค่ะ พี่ผ้าใส่สบายเลยให้พี่พิเศษ 175 เท่านั้นค่ะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่มันเป็นฟ้าออกน้ำเงินนะ ให้พี่แค่ 175 เท่านั้นค่ะ พี่ผ้าสวยมากๆเลยตัวนี้ 175 นะจ๊ะ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดรสนะ เป็นเดรสผ้าไหมอิตาลีนะคะ พี่เนื้อผ้าของเขานะจะลื่นค่ะ เนื้อผ้าเย็น เนื้อผ้าเบาใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้เนื้อผ้าไม่มีซับในและเนื้อผ้าไม่ยืดผ้าสวยและผ้าเย็นมากๆตัวนี้นะคะ งานเป็นคอวีค่ะพี่แล้วก็แขนใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยนะ งานเป็นของสาวอวบพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยทั้งหน้าและหลังค่ะพี่แล้วก็เป็นงานผ่าข้างแบบนี้นะคะ พี่ผ่าข้างสวยๆแบบนี้นะ ทั้งสองข้างนะ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะพี่ ตัวนี้นะ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้านะพี่ 50 นิ้วความยาวชุด 40 นิ้วค่ะ พี่งานเป็นชุดเดรสนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย พี่เป็น feel ใส่สบายๆแล้วทรงสวยมากๆตัวนี้นะ จากปกติ 195 เรานะพี่ ให้พี่วันนี้พิเศษนะคะ พี่ให้พี่แค่ 175 เท่านั้น พี่เอาไปแค่175พอ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะ ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าตัวนี้มันจะออกเป็นสีน้ำเงินนะ ลูกค้าเป็นสีฟ้าๆออกน้ำเงินนะเข้มๆแบบนี้นะคะ พี่เป็นสีแบบนี้นะ ตัวนี้ขอเรียกสี เป็นฟ้าก็ได้ลูกค้าเป็นฟ้าออกน้ำเงินนะคะ พี่ให้แค่175เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ได้สีฟ้านะ และสีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้นะถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่175เท่านั้นนะ ค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นเนี้ยเป็นชุดเดทพี่ลายสวยและผ้าดีมากๆค่ะ พี่ผ้าใส่สบายเลยให้พี่พิเศษ175เท่านั้นค่ะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่มันเป็นฟ้าออกน้ำเงินนะ ให้พี่แค่175เท่านั้นค่ะ พี่ผ้าสวยมากๆเลยตัวนี้175นะจ๊ะ